อะไร
ไปถอดเดี๋ยวนี้ ไปเปลี่ยนชุดไม่
มาถอดอะไร อะไรเธอ
ไปเปลี่ยนชุด
โอ๊ยใส่เสื้อซับกางเกงอนุบาล ไปมองผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
เออเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันที่เธอมาใส่อย่างเงี้ย
อ้าวถ้าไม่ชอบแล้วเธอไปมองคนอื่นทำไมอ้าวคนอื่นเขาใส่ได้เอิญก็ต้องใส่ได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเอิร์นไดเม่ channel ค่ะ มาคนเดียวอีกแล้วทุกคน มาคนเดียวแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆใช่ไหมทุกคน ใช่มี ตอนนี้เอิญมาที่หัวหิน ทะเลหัวหิน แล้วคือยังไม่ได้พาทุกคนไปบรรยากาศทะเลเลย เอิญก็ยังไม่ได้เจอทะเลเลยตั้งแต่มาเมื่อวานนะคะ แต่ตอนนี้ไอคิวนอนแล้วดูทุกคนมาดูมันนอน นอนท่าพิสดารมากเฮีย เฮีย มึงได้เวลาแล้วทุกคนเทียนจะได้หาแฟนใหม่แล้วเทียนจะได้หาแฟนใหม่แล้ว ขอโทษนะตัวเอง ต่อไปนี้เราจบกันเพียงแค่นี้1 2 3เฮ้ยได้แล้วแล้วมอเตอร์ไซค์เข้าตัวแล้วเข้าตัว มึงต้องตาย มึงต้องตาย มึงต้องตายจะหาแฟนใหม่จะหาแฟนใหม่
อ๋อ
มึงต้องตาย มึงต้องตายกูจะหาแฟนใหม่ ตายยัง ตายยัง ทุกคนได้คิวตายแล้ว เย้ ได้แฟนใหม่แล้ว เย้ ได้แฟนใหม่แล้ว เย้คิวตายแล้วทุกคนไอคิวตายแล้วทุกคนไอคิวตายแล้ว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 
ออกไป
ตายหรือยัง
ออกไปอย่ามากวน
จะหาแฟน โอเคทุกคนคิวตายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหากระเป๋าไปหาผู้ชายคนใหม่เลย ไปอาบน้ำ
คนนอนอยู่
ไปอาบน้ำตัวเองจักรจีนะไปอาบ ดูดิพวกคนจนตื่นกันหมดแล้วนี่จะเที่ยงแล้วเขาจะเช็คเอาท์ห้องแล้วเนี่ย คิวไปก่อนเดี๋ยวมันหมดเวลาอ๋อบอกว่าเอ้ย โง่เนาะ โง่แล้วโง่ซ้ำโง่แล้วโง่อีกทุกคนดูนี่ ดูห้องน้ำที่นี่นะคะ
เฮ้ยจะอาบน้ำ
เป็นกระจกใสมาก
แล้วมากวนทำไม
ดูห้องน้ำที่นี่ สามารถมองดูหำได้นี่กระจกทั้งหมดเลยนะคะแล้วคือมองจากข้างนอกมาเห็นค่ะ นี่ค่ะใส่ไปหมดโอเคเดี๋ยวตัวเองอาบน้ำไปเดี๋ยวเขาออกไปรอข้างนอก
เอาแล้วเปิดทำไมนี่
เปิดอะไร
เอาแล้วเขาจะอาบยังไง
อ้าวเหรอ sorry เอาลงยังไง อาบให้เวลา5 นาทีนะ ทุกคนมานี่เอิญจะพาแอบดูคนอาบน้ำ ริมสระ
ยังจะแอบดูอีกเหรอเนี่ยกูจะอาบน้ำ
รู้ได้ไงว่าเปิดกระดู
ไม่อาบแล้ว
อาบเลยอาบ
ไม่อาบ ไม่อาบเลยดูดิ
มึงก็ไปอาบห้องกระจกดิ
ไม่
อายได้ดิ
อายเดี๋ยวอนาคอนด้าบุกโลก
อนาคอนด้าอะไรไปอาบน้ำดีดิ
เอา
ทุกคนที่นี่คือดีมากดูดิมี feel แบบ
นี่คือที่อาบน้ำของผมนะครับ นี่คือที่อาบน้ำเลย
อะไร อาบยังไง
ก็ลงไปเลย
ไหนลง ไอเด็กเวร
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผม
ทุกคนอนาคอนโดน่าจะบุกโลกจริงๆด้วย10
อาบน้ำแล้ว ก็ของมันใหญ่
ไปทะเลลงทะเลได้แล้ว
อ๋อยังไม่ทะเลอยู่เหรอก็มาแล้วไงทะเลจะไปอีกเหรอ
กูยังไม่ได้เห็นหน้าทะเลเลยตั้งแต่กูมา
ก็มาทะเลแล้วไปทะเลแต่ยังไม่ไปทะเล
คือเมื่อคืนเนี้ยเข้าห้องเช็คอินมาประมาณ4 ทุ่มอะทุกคนคือดึกมากก็ทะเลก็คือมืดไปหมดแล้วอะ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูทะเลว่ามันจะสวยขนาดไหน มันจะมีสองภูเขาสองก้อน
ดูผู้หญิงคนอื่นเหรอ มึงจะดูผู้หญิงคนอื่นเหรอภูเขาที่ไหนมีหัวหินไม่มี
ภูเขา ภูเขาเยอะแยะไป
อยู่ตกมาเนาะ
เอ้ย ภูเขาก็มีเยอะแยะไป
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดน
ก็มาเลยครับคิดว่ากลัวปะล่ะ มา
โอ๊ยไม่อาบน้ำนะทุกคนมาล้างตัวอยู่ในนี้เลย
กระเตงลงมาสิลงมา
ไม่ลงขึ้นมาคิวขึ้นมาเดี๋ยวจะไปลงทะเลอีกไป
เอ้าอุตส่าห์เล่นน้ำกัน
โอ้มึงเล่นเถอะมันเป็นคนที่ชอบน้ำมากเลยตั้งแต่มันว่ายน้ำเป็นนะทุกคนเมื่อก่อนมันว่ายน้ำไม่เป็นเลยต้องขอบคุณครูเอิญนะที่สอนคิวว่ายน้ำนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเอาชุดมาเขาขอเปลี่ยนชุดหน่อย
เอออะไรอยู่ข้างหลังอะ
ฮะอะไรเอ้ยอย่า รู้ทันงานรู้ทันงาน
เฮ้ยเดี๋ยว
ทุกคนจะถีบผมลงใช่ไหมคุณ
เจ็บอยู่
ฮะเอ้าเจ็บจริงเหรอมาโดนอะไรอ่ะเอาแล้วน่าเวียนกรรมตามสนองไงทุกคน โอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ
กูดี กูเปียกเลย
ขอโทษ
ไม่คิวยังไม่เอาหนูไม่ลงนะ ยังไม่เอาเจ็บจริงๆแล้วมึงมาเกรงตัวทำไมอ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะให้ถีบรอบหนึ่งให้ถีบรอบหนึ่ง ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สระน้ำแล้วนี่อันนี้คือสระใหญ่นะครับนู่นคือทะเลทุกคนดู ว้าว คือผมจะบอกว่าผมอะอยู่ข้างๆเขตพระราชทานอยู่ข้างๆใครวะข้างๆใครวะเพื่อนอยู่ครับ
อะไรริมสระริมสระ
อันไหนริมสระตรงไหนครับสระอย่างนี้เหรอริมสระอย่างนี้ไหมครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ตอนนี้โอ้โหน้ำคือใสมากบรรยากาศดีสุดๆแล้วเมื่อไหร่จะมา
อะไร
จะเล่นน้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวผมพาลงทุกคนเฮ้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะจริงๆอ่ะคือแบบมันไม่มีไม่เขาเรียกทรายไปเขาเรียกไม่มีที่เหยียบทรายเลยคือลงไปคือน้ำเลยไง น้องดูกลัว
กลัวกลัว
เรียกว่าผมคิวริมสระนะครับ เฮ้ย
ลงไปแล้ว
เฮ้ยไม่แรงไม่แรง
เฮ้ยมันเป็นตะไคร่น้ำไหมเหรอวะ
เออใช่มันลื่นนะต้องระวังนะเนี่ย โอ้
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยกูจะลื่น พอแล้ว
แต่ก็กูลื่นแล้ว เดี๋ยวลงมาเฮ้ยนี่แหละ
No, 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 no.
พอแล้วพอแล้วทุกคนคือน้ำมันแรงมากเลย
ทุกคนเดี๋ยว
ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกไม่ลึก เนี่ย
โอ้ยเธอนะคลื่นใหญ่มากทุกคนดู ดูคลื่น โอ้ยกูได้กินน้ำทะเลแล้ว
อืม
กูได้กินน้ำทะเลแล้วแพงมาก
ฮะ
อะไร
อะไร
อะไร ทำไม ทำไม
ไม่เอา
อะไร
ไปถอดเดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนชุดไม่
มาถอดอะไร อะไรเธอ
ไปเปลี่ยนชุดไม่
โอ๊ยใส่เสื้อซับกางเกงอนุบาลเจ็บก็เจ็บยังอยากจะดูแลทุกคน
ไปเปลี่ยนชุดไม่เอาชุดนี้เขาไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะ
โอเคไม่เล่นเดี๋ยวถ่ายรูปก็พอ
เออไปไม่ให้เล่นไป
ขอถ่ายรูปนิดนึง
เปลี่ยนชุดไม่เอาไปเปลี่ยนชุดไม่เอาทุกคนเดี๋ยวดูนะอุบาทตาทุกคนเป็นกระดาษโต้ขึ้นให้ฉันหน่อย
ไม่เอามาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ไป
อะไร
อะไรไม่ถ่ายไม่ลงด้วยเขาถ่ายให้เฉยแต่ไม่ลง
ถ่ายเฉยๆแต่ไม่ลงอะไร
เออก็เก็บไว้กันดูสองคนพอไม่เอาไม่ให้เล่นไม่ถ่ายไม่ดูแล้วไม่เล่นไม่เอา
อ๋ออุตส่าห์ซื้อมาใหม่เลยนะป้ายยังอยู่เลยทำไมอ่ะ
เธออายคนบ้างไหมเนี่ย
โอ๊ยกูก็ปิดอยู่ไหมเนี่ยมันโป๊ตรงไหน
โอ้ทุกตรง
โป๊ตรงไหนโพดขา
ก็เปิดเนี่ยเปิด
ข้างสีแดงเปิด เห็นก็เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
น่ะ ตามห้ามเห็นห้ามเห็นนะครับ
โอ๊ ยเกียว
ห้ามเห็นไม่ได้นะ
ทำไมอ๋อทำไมไม่เห็น
พี่ก็เซ็นเซอร์ด้วยนะเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์แบบทุกจุดเลยเอาตั้งแต่หัวยันเท้าเลยเซ็นเซอร์
ไม่ให้เซ็นเซอร์ ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะคนตัดต่อ
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตั้งแต่หัวยันเท้าเลย
ไม่เอานี่ไอ้เกียวไม่ไม่ไม่
ผมจะพาเมียไปเก็บละ
ไม่ ไม่ไม่เกียวไม่ ไม่ไอ้เกียวไอ้เว้น
ไปถอดเดี๋ยวนี้ถ้าเขาไม่เล่นด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวถอดให้โอเคเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชุดให้เอาไปเปลี่ยนชุดให้ก่อนนะคะทุกคน
ไม่เอาชุดนี้นะ ไป ทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านไปมันโดนแน่โอ้โหมีบางอ่านมาใส่บิกินี่มันใช่ไหมฮะนี่มาว่ายน้ำนี่ก็คือแบบก็ว่ายน้ำปกติสิจะมาใส่บิกินี่เพื่อแล้วดูเซ็กซี่ เห็นงามแดกแดกกระดำพูดไม่ขาดคำเลย มามันมาแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม นี่คือเปลี่ยนชุด
มันไม่โป๊ สีส้มกับสีแดงน่ารักด้วย แป๊ดด้วยนี่สีขาวแบบสดใสเลย
อายเขา อายเขา นั่ง นั่งนี้แหละอายเขา
ก็ไม่มีความได้โชว์
อายใครอายเขา
ก็เห็นเธอชอบดูในไอจีอ่ะแล้วก็ดูในเฟซอย่างเงี้ยผู้หญิงลงรูปแบบใส่ชุดบิกินี่อ่ะ
กูชอบดูตอนไหน
เขาก็เห็นเธอชอบดูตลอดอ่ะแล้วเธอก็ดูแบบนมโตๆใหญ่ๆอ่ะทำไมตัวเองมองผู้หญิงคนอื่นได้อ่ะแล้วทำไมพอเรามาใส่อ่ะทำไมเธอไม่อยากจะมองเราแล้วเธอทำไมไม่อยากจะให้เราใส่อ่ะ
ไม่ ก็ เขาอยากให้เธอเป็นของเขาคนเดียวไงไม่อยากให้ใครเห็นไง
อ้าวสายตาเธอเขาก็อยากให้เธอเป็นของเขาคนเดียวมองของเขาคนเดียวไม่ไงเธอมองผู้หญิงคนอื่นด้วยไงแต่ถ้าเธอไม่มองผู้หญิงคนอื่นน่ะเธอก็ไม่มีปัญหา
อันก็นี่ไง มองอะไร เขาหันมาปุ๊บก็มองโอเคแค่นั้นจบ
อะไรมึงบอกว่าเป็นอาหารตา
อาหารตาอะไรที่ไหนมั่ว
ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบหรอกที่อยากจะให้แฟนตัวเองอ่ะไปมองผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันที่เธอมาใส่อย่างเงี้ย
อ้าวถ้าไม่ชอบแล้วเธอไปมองคนอื่นทำไมอ้าวคนอื่นเขาใส่ได้เอิญก็ต้องใส่ได้เหมือนกัน
ไปเลย
ถูกไหม ได้
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่เอา
ไปเปลี่ยนชุดมึงกลับบ้านแล้วมึงโดนกูแน่เลยมึงนะ มึงไม่เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้สินะ
ผู้หญิงก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองบ้างป่ะ
ฮะด้วยแล้ว
เขาก็อยากเซ็กซี่บ้างเธอให้เขาแต่งแต่ชุดแบบเรียบร้อยอ่ะทุกคน
กูกลับบ้านละ กลับบ้านละไม่เล่นละกลับบ้านละกลับกรุงเทพละ กลับบ้านละ
ให้เอิญแต่งแต่ชุดเรียบร้อยอ่ะเปลี่ยนแล้ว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 ผู้หญิงก็อยากแต่งตัวสวยๆบ้าง
ไม่กลับบ้าน กลับบ้าน พาไปถ้ำ เดี๋ยวพาไปถ้ำไปไหมไปขายเอาเมียไปขายเดี๋ยวผมจะพาเอิญไปถ้ำนะจะเอาเมียไปขายทุกคนไปไหนเปลี่ยนชุดฝั่งนู้น แม่งเอ้ย ทุกคนว่าผมเท่ไหมครับเดี๋ยว นั่งให้โต้ขึ้น อ้าวอะไร
กัดไม่รู้
ฮะ
ตัวอะไรกัดไม่รู้
โดนอะไรกัดเหรอ
ร้อนเลย
อะไร
หนูร้อนร้อนตีน
ร้อนตีนเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้มันมีตัวอะไรไม่รู้ลอยไปอ่ะ
เฮ้ย อะไรทำไมแดงจังอ่ะ
ตัวเองหนู
ทำไมแดงจังเลย
ปวดอ่ะ
โดนอะไรกระพุนเหรอ
ไม่รู้เนี่ย
สีอะไร
สีดำๆหรือเปล่าไม่รู้เห็นมันไปลอยไปนู้นนู่นนู่น
ฮะ
นู่นนู่นไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ใช่แมงกะพรุนหนูแสบเดี๋ยวนี้ อันนี้
อะไรแมงกะพรุน
แมงกะพรุนแน่ๆ
แมงกะพรุนสีดำ
หนูไม่รู้หนูเห็นในน้ำมันเป็นสีดำๆ
หรอโอ้ตายแล้วไปขึ้นข้างบนขึ้นบ เดี๋ยวมันจะปวดมันจะบวมมันจะบวมแล้วเนี่ย
ต้องทำยังไงอ่ะ
เราขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวเขาไปนวดให้ไปเร็วๆจะไปเล่นอีท่าไหนไปลื่นลึกเหรอ
อุ้ยแดงเลย หนูก็เล่นตรงนี้มันพัดมาหรือเปล่า
โอ้โหเล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเราอ่ะเอาเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปค่อยๆเดินนะมาก็โอ้ ได้แผลเอ้ยเดี๋ยวจะไปจับมันเยอะเดี๋ยวมันจะขึ้นไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ทุกคน โดนจนได้ก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นลึกอย่าเล่นลึก
หนูเล่นไม่ลึก บวมเลย
เนี่ยเหรอทำไมมันแดงอย่างเงี้ย
มันน่าจะบวมเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะบวมทีเนี้ย ไม่ได้ต้องเยี่ยวไหม
ฮะ
วิธีล้างกับคุณทำยังไงเยี่ยวไหม ไม่เล่นแล้วกลับบ้าน
เอามันพาไปเที่ยวอยู่นะเนี่ยจะกลับบ้านเลยเหรอ
อ๋อหนูเจ็บจังเลย
ไปเดี๋ยวเขาพาไปหาหมอไปทายาก่อนไปเดี๋ยวก็หายแล้วแหละ
เอายาหม่องมาทานะ
ไม่ครับคุณมันปวดนิดนึงแต่มันทนได้อยู่ไม่ครับคุณไม่เป็นไรเออมันปวดเดี๋ยวก็หาย
แล้วทำไมมันแดงอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะปกติมันก็บวมๆมาเฉยหรอก
แต่นี้เริ่มบวมแล้วนะเนี่ยบวมต่องแต่งเลย
รอ
อ๋อ
ขอดูมือดิ
อะไร
ทางนี้
อะไร
ทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันแปลกๆ
แปลกอะไร หิวน้ำจังเลยช่วงนี้ทำไมทำอะไรเธอก็รู้หมดเลยอ่ะ
เห็นปวดเลย เอาหายปวดแล้วเหรอแมงกะพรุนบ้านไหนสีดำกูงงมากแมงกะพรุนสีชมพู จะหลอกกูก็หลอกไม่เนียน
มึงไม่เล่น
แล้วคือแมงกะพรุนกัดเลือดออกโอ้โหมันบวมมันแดงเหรอ
มันไม่ได้เลือดออกมันบวมแดงเจ็บมึงไม่เชื่อ้กู
โอ เจ็บเจ็บก็เจ็บโอ้เจ็บเจ็บก็เจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บสุดๆเลย <laughs> มาเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเขาอุ้มนะ
เขาเจ็บไม่เอา
โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาคุณนายนี่ไปหาหมอก่อนหมอทิพย์ต้องจัดการซะหน่อยแล้วมาบางอาจมาใส่บิกินี่มึงเจอแน่
โอ๊ย มา มาดิ อย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่า
ยา
ไม่
อะไร
ถ้าตกลงจริงๆทำยังไง
ไม่ตก
ไปดิ
เฮ้ยไปละไปหาหมอเถอะไปโควิดแล้วเนี่ยอันเนี้ย